สุดภาวาราศีกันไม่เสื่อห้ามลบหลูเด็ดขาดปีพศ2568ตัวของพวกท่านชีวิตจะเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่อำนาจวาสนาบารมีจะบังเกิดไม่ว่าจะเป็นด้านการเงินด้านการงานด้านโชคลาภด้านชีวิตด้านดวงสตามหาเศรษฐีบารมีเงินแสนเงินล้าน จะลังไลเข้ามาทุกทิศทุกทางแบบไม่ขาดสายจนตัวของพวกท่านนั้นแทบจะไม่เชื่อกันเลยทีเดียวว่าตนเองจะโชคดีมีบารมีขนาดนี้แต่ทุกสิ่งทุกอย่างที่ปรากฏขึ้นให้เห็นล้วนแล้วแต่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญล้วนแล้วแต่ไม่ใช่เรื่องที่แต่งขึ้นแต่หากเป็นอำนาจวาสนาบารมีบุญเก่ามา วาสนาได้ส่งผลทําให้ตัวของพวกท่านนั้นมีโชคมีลาภมีทรัพย์มีสินมีอำนาจวาสนามีบารมีไม่ว่าตัวของพวกท่านจะทําอะไรจะคิดอะไรก็ตามอำนาจวาสนาบารมีล้นฟ้าชีวิตของท่านจะพลิกเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นฝ่ามือจากดวงร้ายก็จะกลายเป็นดวงดี จากที่ไม่เคยมีก็จะกลายเป็นเศรษฐีหน้าใหม่ในวงตระกูลจนตัวของพวกท่านนั้นแทบไม่เชื่อกันเลยทีเดียวว่าตนเองจะโชคดีมีบารมีขนาดนี้แต่ทุกสิ่งทุกอย่างที่ปรากฏขึ้นให้เห็นไม่ว่าจะเป็นลับลังหรือต่อหน้าตัวของพวกท่านนั้นล้วนแล้วแต่เป็นอํานาจวาสนาบารมีของท่านทั้งสิ้นถ้าพร้อมแล้ว ให้ตัวของพวกท่านนั้นตั้งจิตตั้งใจฟังคลิปนี้ให้ดีๆชีวิตของท่านจะเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่อำนาจวาสนาบารมีของท่านจะมีคนรักคนหลงคนเมตตาคนอบอ้อมอารีไม่ว่าจะเป็นด้านการเงินการงานด้านโชกลาบด้านทรัพย์สินเงินทองด้านอำนาจวาสนาของท่านนั้น จะมีคนหลังไหลเข้ามาในชีวิตของท่านไม่ว่าจะเป็นการหยิบจับสิ่งไหนก็ตามก็จะมีคนสนับสนุนซื้อขายง่ายสะดวกสบายมีกำไรมั่งมีเงินทองและทรัพย์สินลํำรวยเป็นมหาเศรษฐีหน้าใหม่ในวงตระกูลในปีพศ2568ชีวิตของท่านจะรวยวันรวยคืน รวยแบบกระซากไม่หยุดสุดไม่อยู่นับจากวันนี้เป็นต้นไปชีวิตของท่านนั้นไม่ว่าจะหยิบจับสิ่งไหนก็ตามก็จะประสบผลสำเร็จในชีวิตอำนาจวาสนาบารมีบางเกิดขึ้นนับจากวันนี้จะรวยพุ่งรวยกระจายรวยแบบกระซากไม่หยุดสุดไม่อยู่จนตัวของพวกท่านนั้นอึ้งกันทั่วทุกสารทิศ อย่างแน่นอนใครก็ตามที่เกิดในลัคนาราศีกันเตรียมตัวเอาไว้ให้ดีๆไม่เชื่อห้ามลบลูเด็ดขาดก่อนจะไปติดตามรับสมรับฟังนั้นก็อ,อย่าลืมพิมพ์คาว่าสาธุข้าพเจ้าอยู่ในขึ้นพลังแห่งบุญขออำนาจวาสนาบารมีบังเกิดแก่ตัวของข้าพเจ้าและครอบครัวของข้าพเจ้านับจากวันนี้เป็นต้นไป รวยพุ่งรวยกระจายรวยแบบกระซากไม่หยุดสุดไม่อยู่นับจากวันนี้ตัวของพวกท่านจะมีชีวิตท,ที่ดีขึ้นดีวันดีคืนอย่างแน่นอนสวัสดีสวัสดีทุกทุกท่านที่เกิดในลัคนาราศีนี้ความมั่นคงความโชคดี บารมีปรากฏขึ้นแล้วใครก็ตามที่เกิดในลัคนาราศีนี้เลื่อนมาเห็นคลิปนี้ก็ขอแสดงความยินดีอีกครั้งเพราะตัวของพวกท่านนั้นจะมีโชคครั้งใหญ่ดวงสตาชีวิตจะพลิกเปลี่ยน เป็นคนที่มีโศกมีลาบมีบุญญาบารมีไม่ว่าตัวของพวกท่านจะทำอะไรจะคิดอะไรก็ตามโศกลาบบารมีจะหลังไหลเข้ามาทุกทิศทุกทางแบบไม่ขาดสายจนตัวของพวกท่านนั้นไม่อยากเสื้อกันเลยทีเดียวว่า ตนเองจะโชคดีมีบารมีเงินแสนเงินล้านขนาดนี้แต่ซุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นไม่ใส่เรื่องบังเอิญอย่างแน่นอนแต่เป็นบุญวาสนาบารมีแต่เก่ากรได้ดนบันดาลโชคลาบดนบันดาลให้ตัวของท่านนั้นมีดวงสตามหาเศรษฐีมีดวงสตามหาเงินแสนเงินล้านมาใดบัดน,นี้ ปีพศ2567ดวงสตาวาสนาของท่านได้เปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ไม่ว่าตัวของท่านคิดเงินก็จะได้เงินคิดทองก็จะได้ทองบารมีล้นเหลือจะมีรถป้ายแดงตัวของพวกท่านไม่ว่าจะทําธุรกิจค้าขายด้านการเงินการงานก็จะมีความราบรื่นมีความปลอดภัยมีความผาสุข ตัวของพวกท่านและคนที่ท่านรักนั้นก็จนไม่เชื่อว่าตนเองจะมีบุญญาบารมีขนาดนี้แต่บอกไว้เลยว่าคนใดก็ตามที่เลื่อนมาเห็นคลิปนี้แล้วแสดงว่าบุญญาบารมีของพวกท่านนั้นได้เปิดแล้วขอเพียงตัวของพวกท่านตั้งจิตให้แน่วแน่ในการติดตามรับชมและรับฟัง เพื่อเป็นการเปิดกระเป๋ารับทรัพย์รับเอาโชคเอาไซรับเอาพรรับเอาบารมีเงินแสนเงินล้านในครั้งนี้ให้ตัวของพวกท่านน้อมจิตให้แน่วแน่ตั้งใจฟังแล้วตัวของพวกท่านนั้นจะได้เปิดกระเป๋ารับทรัพย์รับเอาโชคเอาไซรับเอาพร จากการทำนายทายทักในครั้งนี้ก่อนจะไปติดตามรับสมและรับฟังนั้นให้ตัวของพวกท่านเคลียร์ัญหาเคลียรความรู้สึกให้แน่วแน่ให้ตัวของพวกท่าน,าาน,น,ต,านตั้งจิตให้ตั้งมัน่น แล้วตัวของพวกท่านจะมีเงินแสนเงินล้านด้านการเงินของคนที่เกิดในลัคนาราศีนี้เป็นคนที่บ้าบินในการทำการทำงานตัวของพวกท่านจึงจะมีเงินแสนเงินล้านคนใดก็ตามที่เกิดในลัคนาราศีนี้ตัวของพวกท่านจะมีเงินแสนเงินล้านในท้ายปีนี้ เพราะว่าตัวของพวกท่านจะมีงานใหญ่ลังไลเข้ามาจนตัวของพวกท่านนั้นไม่อยากเสื้อกันเลยทีเดียวว่าตนเองจะโชคดีมีบุญญาบารมีขนาดนี้แต่บอกไว้เลยว่างานใหญ่ก็สำคัญแต่สุขภาพ ก็เป็นสิ่งที่สำคัญและจําเป็นที่สุดคนใดก็ตามที่เกิดในลัคนาราศีนี้ให้ตัวของพวกท่านพักผ่อนให้เพียงพอเพราะงานใหญ่ต้องใช้แรงใช้สมองใช้ความรู้ความสามารถสนั้นแล้วการพักผ่อนให้เพียงพอดันจึงเป็นสิ่งที่สำคัญและจําเป็นที่สุดฉะนั้นแล้วใครก็ตามที่เลื่อนมาเห็นคลิปนี้ตัวของพวกท่าน จงปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตนเองอย่างรีบด่วนเพราะทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นได้เพราะสุขภาพของท่านนั้นมีความแข็งแรงฉนั้นแล้วใครก็ตามที่บุกบืนสู้ชนต่อหน้าที่การงานมากเกินไปจนไม่มีเวลาพักผ่อนให้ตัวของพวกท่านปรับเวลา ในการพักผ่อนให้ดีๆเพราะบาระมีเงินแสนเงินล้านทุกสิ่งทุกอย่างเคียงคู่กันไปไม่ว่าจะเป็นด้านการเงินการงานสุขภาพและความรักต้องเคียงคู่กันไป แบบสมมรดุลตัวของพวกท่านจึงจะประสบผลสำเร็จในสีเวทด้านการเงินตัวของพวกท่านนั้นถือว่าโดดเด่นสุดๆในรอบหลายปีไม่ว่าตัวของพวกท่านจะหยิบจับสิ่งไหนก็ตาม ก็จะกลายเป็นเงินเป็นทองไปเสียหมดซาตาชีวิตจะพลิกผันจากหน้ามือเป็นฝ่ามือจนตัวของพวกท่านนั้นไม่อยากเชื่อกันเลยทีเดียวว่าด้านการเงินนั้น 1. ไม่ว่าตัวของพวกท่านจะทําธุรกิจค้าขายทางออนไลน์หรือออฟไลน์ผู้คนจะสนับสนุนตัวของพวกท่านเพราะคนที่เกิดในลัคนาราศีนี้เป็นคนซื่อสัตย์เที่ยงตรง จึงมีคนสนับสนุนเสื้อถือแล้วตัวของพวกท่านก็ชอบช่วยเหลือคนนั้นแล้วใครก็ตามที่เกิดในลัคขณาราศีนี้ให้ตัวของพวกท่านยึดถือการสร้างคุณงามความดีเอาไว้เพราะสังคมนั้นจับจ้องมองคุณอยู่เสมอไม่ว่าตัวของพวกท่านจะทำดีหรือทำร้าย ผู้คนหรือสังคมก็จะรับรู้อยู่ตลอดเวลาฉะนั้นแล้วให้ตัวของพวกท่านทำงานด้วยความบริสุทธิ์ใจทุกสิ่งทุกอย่างจึงจะสามารถประสบผลสําเร็จได้ฉะนั้นแล้วใครที่รับชมรับฟังมาถึงจุดนี้ก็ขอแสดงความยินดีกับตัวของพวกท่านด้วยเพราะพวกท่านก็คงจะได้รับรู้เคล็ดลับ วิธีการทำให้ชีวิตดีขึ้นทำให้ชีวิตประสบผลสำเร็จฉนั้นแล้วใครก็ตามที่เลื่อนมาเห็นคลิปนี้และฟังคลิปนี้จนจบแสดงว่าตัวของพวกท่านมีความอดทนมีความอดกั้นสูงไม่ว่าตัวของพวกท่านจะพบกับอุปสรรคอะไรก็ตามก็จะสามารถ ผ่านผ่าอุปสรรคนั่นไปได้ทุกสิ่งทุกอย่างที่กล่าวออกมานี้ไม่ได้พูดเล่นๆเ,เพราะเปิดตำราบโบราณโหราศาสตร์ตัวของพวกท่านไม่เชื่อ,อยาลบลูเด็ดขาดเพราะการเปิดตำราบโบราณโหราศาสตร์ในครั้งนี้เก่าวปีจะมีเพียงครั้งเดียวเท่านั้นคนใดก็ตามที่ไม่เชื่อ ก็ห้ามลบลูตำราโหราศาสตร์เป็นตำราเก่าแก่และมีความศักดิ์สิทธิ์ที่สุดผู้คนให้ความเคารพนับถือตั้งแต่อดีตศาสตร์จนถึงปัจจุบันสนั้นแล้วไม่ว่าตัวของพวกท่านจะทำอะไรจะคิดอะไรก็ตามก็ให้มันสมพง การกระทําดวงสตาวาสนาได้เปลี่ยนแปลงข้างใหญ่แล้วอีกประการหนึ่งคนใดก็ตามที่เกิดในลัคนาราศีนี้อาจจะถูกหวยรวยทรัพย์สินและเงินทอง บารมีของพวกท่านจะร้นเหลือถ้าไปสถานที่ศักดิ์สิทธิ์หรือไปสถานที่ที่คนให้ความเคารพนับถือนั้นก็อย่าลืมหยิบจับลอตเตอรี่สักสองใบสามใบเพราะรางวัลใหญ่รางวัลที่หนึ่งอาจเป็นตัวของพวกท่านจะได้เป็นผู้ครอบครองอย่างแน่นอนถ้าพร้อมแล้วให้ตัวของพวกท่านรำนึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่งที่ท่านเคารพนับถือเอาไว้ให้ดีๆขอขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชมได้รับฟัง การทำนายโชคลาบบารมีในครั้งนี้ก่อนจบคลิปก็ขอคนละหนึ่งไล่หนึ่งแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานพ่อหมอได้ทำคลิปวิดีโอแบบนี้โดยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดการทำนายโชคลาบบารมีแบบนี้ต่อไปขอขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชมและรับฟัง